สวัสดีครับ ตอนนี้จะมาทำการวัดเทอร์โมฟิวส์ครับ เทอร์โมฟิวส์พัดลมนะครับ ก็จะใช้ที่ 145 องศาเซลเซียสทนกระแส 2 แอมป์ทนความร้อน 145 องศาเซลเซียส แต่ถ้าหากไม่มีก็ใช้ 135 องศาเซลเซียสก็ได้ครับ ก็จะมีใช้ตั้งแต่ 135 องศาเซลเซียสถึง 145 องศาเซลเซียสนะครับ เมื่อความร้อนเกินก็จะขาด ส่วนกระแสก็ 2 แอมป์นะครับ ถ้ากระแสเกิน 2 แอมป์ก็จะขาด เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ขดลวดร้อนจนเกินไปนะครับทำให้ฟิวส์เทอร์โมฟิวส์ขาดไปซะก่อน ดังนั้นขดลวดก็รอดไม่ขาดครับ สามารถเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะไปอ่านสาเหตุครับว่าอะไรที่ทำให้เทอร์โมฟิวส์ ขาดได้บ้างครับ จะทำการวัดนะครับ จะได้ 0.3 โอห์มนะครับ หากค่าสายนะครับ ค่าสายของผมคือ 0.2 โอห์ม ดังนั้นเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ก็จะมีค่าอยู่ที่ 0.1 โอห์มเท่านั้น 0.1 โอห์มไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ ถ้าหากวัดไม่ขึ้นก็แสดงว่าเทอร์โมฟิวส์ขาดแล้ว ของดีจะต้องมีค่าประมาณ 0.1 โอห์ม ทีนี้เราก็จะไปอ่านสาเหตุการขาดของเขานะครับ ผมได้ทำการเขียนไว้นะครับ ที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นี่แหละครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็น Repair MCU ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าซ่อม and MCU นะครับ จากนั้นก็คลิกตรงแท็บนะครับ แล้วก็ลากออกมาครับ เข้ามาที่หมวดพัดลมนะครับ HATARI รุ่น HE-S18M1 ตอน 17 วัดเทอร์โมฟิวส์และอ่านสาเหตุที่ขาด คลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็มาอ่านสาเหตุครับที่ขาด ผมได้เขียนไว้แล้วนะครับ สาเหตุที่เทอร์โมฟิวส์ขาดมี 3 สาเหตุครับ 1. พัดลมไม่หมุน เนื่องจากน้ำมันในแผ่นซับน้ำมันแห้งนะครับทำให้เกิดความร้อนระหว่างแกนเพลากับบูชจนเกิดเป็นเขม่าจนทำให้บูชกับแกนเพลาฝืดด้วยเขม่าไปจับระหว่างบูชกับแกนเพลา จนไม่สามารถหมุนได้ เมื่อเป็นเช่นนี้พัดลมก็จะฝืดไม่สามารถหมุนได้ทำให้ขดลวดเกิดความร้อนเกิน 145 องศาครับจนทำให้เทอร์โมฟิวส์ขาดขนาด 145 องศา 2 แอมป์ขาดเพื่อเป็นการป้องกันขดลวดไม่ให้เกิดความเสียหายนั่นเอง ถ้าขาดลักษณะแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ เนื่องจากเวลาพัดลมหมุนนะครับ ที่ตัวโรเตอร์แกนเพลานะแกนเพลาแกนโรเตอร์ จะมีครีบนะครับ เมื่อมันหมุนมันจะทำให้เกิดลมภายในโรเตอร์นะครับทำให้สเตเตอร์ และขดลวดที่พันอยู่บนสเตเตอร์เย็นดังนั้นมันก็จะไม่ร้อนนะครับ แต่เมื่อมันหยุดหมุนเมื่อไหร่ก็จบครับ ร้อนจนเทอร์โมฟิวส์ขาด ส่วนใหญ่แล้วพัดลมก็จะไม่มีเทอร์โมฟิวส์กันครับ มีบางยี่ห้อเท่านั้นที่มี เช่นพัดลมHATARIจะมีเพื่อป้องกันนะครับ ในกรณีแบบนี้ 2. ถ้าพัดลมมีศักยภาพที่จะหมุนได้นะครับ แล้วมีอะไรมาขวางจนไม่ให้พัดลมหมุน หรือมีอะไรขัดกับใบพัดไว้ มันก็จะขาดได้เช่นกันครับ ลักษณะเดียวกันครับ ลักษณะเดียวกับข้อ1ครับ คือเปลี่ยนแล้วก็สามารถหายได้ครับ เนื่องจากว่ามันขัดขวางไว้ มันก็เกิดความร้อนนะครับ เนื่องจากมันไม่สามารถหมุนนะครับ ลมก็ไม่มี ดังนั้นมันก็เลยร้อน ร้อน ร้อน ร้อนจนเกินค่าที่กำหนด เกินค่าของตัวมันนะครับ คือ 145 องศา แต่เราสามารถใช้ 135 องศาแทนได้นะครับ ไม่ต้องห่วง กรณีที่3นะครับ ขดลวดมอเตอร์ช็อตรอบ ถ้าช็อตรอบนี่ก็เป็นไงครับ ถ้ามอเตอร์ช็อตรอบนะครับ แล้วกินกระแสมากกว่า 2 แอมป์เกินค่าที่เขากำหนดไว้นะครับ ฟิวส์ก็จะกำหนดไว้ที่ 2 แอมป์เมื่อเกินปั๊บมันก็จะขาด ลักษณะนี้ถ้าเราเปลี่ยนกลับเข้าไปก็จะขาดอีก ดังนั้นจะต้องทำการพันขดลวดใหม่หรือเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เท่านั้นนะครับจึงจะใช้งานได้ในกรณีช็อตรอบสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ